คนเดียว
ไหนว่าจะเอาขยะไปทิ้ง ก่อนนะ พี่เสือพาไป
<laughs> มิติใหม่ มิติใหม่ของการไปทิ้งขยะนะฮะ
ไม่อันเวลาเวลาเราทิ้งขยะสังเกตดูว่าจะมีคอมเมนต์ว่า
<coughs> อืม
อ่าทำไมเราฝากแต่พี่ไทยนะผมก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่าผมไม่เคยฝาก
อืม ครับ ครับ
แล้วผมก็ทำแบบนี้ทุกครั้งแต่ว่าผมไม่ไม่ได้ถ่ายลง
ครับ ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ถ่ายให้เห็น
ใช่ผมไม่ได้ถ่ายคลิป
อืม
นะ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็เวลาผมถ่ายผมไปถึงบ่อขยะ แล้วผมก็ไม่ถ่ายต่อเพราะว่าผมกลัวมีประเด็นดราม่า
ครับ อ่า ใช่ครับ
เนาะ นะเดี๋ยวมีประเด็นดราม่าเดี๋ยวไปถึงบ่อขยะเดี๋ยวงานเข้าอีกผมก็เลยถ่ายส่วนใหญ่ที่ผมถ่าย
อ่า อืม ครับ
ผมถ่ายไปถึงแค่ตรงบ่อขยะแล้วผมก็
ครับ
ปิดแค่นั้น
ครับ
นะฮะ
แล้วเวลาพี่เสือแบกไปพี่ทิ้งพี่เสือก็ไม่เคยถ่ายเหมือนกันนะครับ
สวัสดีค่ะนายโพธิเกิดอะไรขึ้น
คือพอดี
ครับ
เฮ้ย
วันนี้สาเหตุที่ถ่ายวิธีการเอาขยะไปทิ้งของผมเนี่ย
ครับ
เออ
เนื่องสืบเนื่องมาจากการ
เออ
มี เอฟ ซี คอมเมนต์เนาะ
หลายคนคอมเมนต์มา เนาะ
หลายคนคอมเมนต์มาว่าเอ้ยทำไม YouTube ขี้เกียจจังทำไม
อืม เออ
เอา
ให้แต่ลุงพันธุ์
ไม่ทิ้งขยะกันเลย
เอาให้แต่ลุงพันธุ์เอาไปทิ้ง
เออ
อ่าใช่
เออ
ผมก็เลยอยากจะมาออกมาปกป้องตัวเองว่าผมไม่เคยฝากลุงพันธุ์แม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
เออ
ไม่เคยฝากแถมยังช่วยค่าน้ำมันแถมยังช่วยค่า
ครับ
เออ
ถุงขยะ
ครับ
เออ
ลุงพันธุ์ไปอีกแต่ตัวผมไม่เคยเอาขยะฝากพี่พันธุ์เลย
นี่นะคะ
นะทุกครั้งผมก็จะเอาแบบนี้แหละนะ
วิธี
นี่ผมก็เอาตัวนี้มารองเพื่อกันไม่ให้น้ำมันไหลออกมา
ไม่ให้น้ำขยะมันซึมไปตาม
อืม
อ่าผมก็เลยและอีกอย่างถุงขยะหนักมาก
พื้น ครับ
เออ
ถุงขยะหนักมากเราจะหิ้วไปมันก็ไม่ไหว
ไม่ไหว
นะเราจะหิ้วไป
อันนี้เหมือนเรือดำน้ำเลยนะ
คุณจะสั่งหาอะไรครับ คุณจะดูหนอนให้ได้เลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ผมอยากได้ภาพปก
คุณจะ คุณจะซูมหาหนอน
เดี๋ยว ผมถามคุณก่อน ไอ้นี่ใช่ไหมที่ ผมเคยนั่งเมื่อวันก่อนนะ
ใช่ไอตัวที่ผมเอาไว้ขนขยะเนี่ยผมให้คุณนั่งวันนั้นอันนี้เลย
คุณไหนคุณทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง
อันเดียวกันเลย
คุณเอาที่ขนขยะมาให้ผมนั่ง
คุณเอาที่ใส่ขยะมาขน
อันเดียวกันเป๊ะเลยแล้วผมก็ไม่ได้ล้างด้วย
ทุกคนไปดูหลักฐานในช่องในกับช่องเอ็นนะวันก่อน ผมนั่งอยู่ในตรงนี้ ผมนั่งตรงนี้ วันที่ผมไปขุดดินมาปลูกต้นไม้
ใช่ ใช่ถูกถูกถูก
อ๋อมันคือไอ้นี่เองที่คุณใช้ขนขยะ
เออ
แล้วคุณไม่บอกผมสักคำเลย โอ้โห
เฮ้ย
มันคืออันเดียวกัน
คืออัน
ท่านกับเสือพาไปได้ไหม
มันอาจจะเป็นน้ำขยะน้ำอะไรมันแห้งแล้วไม่เป็นไร
โอเค
เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้ามันเปียกอยู่ผมก็ไม่กล้าให้นั่ง
มันคือสิ่งนี้แหละที่ไป
อ่า
เดี๋ยวก่อน
ขนเจ้าเสือมันนะ
ขอขอขอถามคำหนึ่ง
อ่ะสองคำก็ได้เอ
คำ
สามสอง
สมอน
สองคำสองคำก็ได้
คำเอา
ที่คุณบอกว่าคุณเอาไปขนขยะแล้วขนเสือพาไป
อืม
ฉันก็เข้าใจว่าเป็นเรือดำน้ำ
โอ้เอาแล้วไปไกล
อ๋อเรือดำน้ำไป
เรือ
ถึงเรือ
ไกล
ดำน้
ดำน้ำแล้วงานเข้า
ถึงเรือดำน้ำ โอ้
ำ
แล้ว
ยงานเข้าแล้วเรือ
อ่าขอจบคลิป
เออเรา
ดำน้ำ
ก่อนนะฮะ
เรา
โอ้
ขอจบคลิปก่อนนะฮะเรื่องเรือดำน้ำอ่าเรา
เราเราไม่เกี่ยวนะ
เรือดำน้ำนะครับ
ไม่เกี่ยวนะฮะ
เราเราไม่รู้เรื่องเราไม่
สมร
เออไม่รู้เรื่อง
รู้จักคนนี้เลยนะ
อ่าสมรอินโสภาชื่อนามสกุลจริงนะสมรอินโสภาเจ้าของช่อง YouTube
พวกเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะ
สมรจะแท้เออนะ
เราเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเรามาถ่ายขยะนะ
อ่าแกแกแกอยู่ของแกคนเดียวนะพวกเราไม่รู้จักแกนะครับแกเพิ่งมานะฮะแกเพิ่งมานะครับ
พวกเราไม่รู้จักแกนะ
เอาพร้อมยังผมจะเอาขยะไปทิ้ง
เอาไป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 นี่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเหรอ
เดี๋ยว
ผมจะสิบนาทีแล้วนะคุณ
เอ้า
ยังไม่ได้
ยังยังไม่ถึงไปไปไป
ฉันได้สองนาที
ไปไปถึงนั้นแปดพอดีไป
ฉันได้แค่สอง
อายายถือ
นี่พวกเขา
พอดีผมจะเอาขยะไปทิ้งด้วยนะครับ
ฮะ
ฮะ
อ๋อจะฝากด้วยเหรอ
อ้าว
ใช่ครับ
อ่าไม่แน่นะฮะถ้าถ้ามันหนักก็ฝากถ้าไม่หนักผมจะแบกไปครับ
เอาฝากได้บรรทุกได้อีกหลายเลยเอาเดี๋ยวผมไปรับคุณถึง
อ่ะอ่ะเสือวิ่งไปขยะแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ไปไปไปเอาตอนนี้นะนายโพธิกำลัง
เสือไปขยะแล้วไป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  อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โหวนขยะไปรับขยะนี่นี่ค่ะนี่ค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวอยู่นั่นแหละเดี๋ยวอยู่นั่นแหละ
อ่ะตามนายไปนะคะ โอ้โห รถพิเศษ ขนได้ทุกอย่าง
นี่ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ผมรู้แล้ว
นี่
ผมรู้แล้วผมมีภาชนะ
อ้าว
เออ อ่าเสือนะคะตอนนี้คือการสาธิต
ของผมนี่ประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะฮะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวคุณคุณ
คุณไปทำหนังยาวเลย
งั้นดิฉันขอฝากไปอีกถุงหนึ่งด้วย
เอาเอางี้เลยพี่เสือ หอบใส่นี่เลยโอ้โหจะใส่
นี่แหละ
อ๋อเจ้า
นี่แหละ
นี่นะคะของเสือพาไปนะคะ
นี่นะคะ ฝากด้วยฝากด้วย
อ่ามันเอาโหมันจะเล็กไปไหม
ของพี่แอนเดี๋ยวผมถือ
ดู
ของ
ดูเหมือนรถผมมันจะเล็กไปนะ
ของผมผมจะใส่
ไม่
มัน
ผมจะใส่
ไม่
ผมต้องหาผ้าใบที่
รถของนายโพธิ
ไม่อันนี้อันนี้
ใหญ่กว่านี้อีกหน่อย
โอ้ยมดมด
อันนี้ยังไม่เต็มรอเล่นรอ
มีมดเหรอ
เนี่ย
เล่น
มดเยอะมากเลย
ใส่ใส่นี่หน่อยก็ได้พี่แอม
นะ
ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมดเยอะมากเลยเร็วเร็วเร็ว
เราทำเป็นสองเที่ยวดีไหมเนี่ย
ฮะ
มดเยอะเร็วเร็ว
เที่ยวเดียวนี่แหละมันลุ้นดีว่าจะถึงหรือไม่ถึงโอ้ยมด
เอามาลุ้น โอ้มด
เร็วเร็วเร็ว
เอาโอเคเอาไปเที่ยวเดียวก่อน
นะ
อ่ะ
ถ้างั้นของแอนก็หยุดไว้ก่อน
ไม่ของหนูยังไม่เต็มหนูไม่ได้เอาไป
เอาละ
ยังไม่เอาไปเหรอ
เอา
เออ
มีแบบนี้ด้วยนะคะ
อ่ะทุกคน
มันหนักนะฮะต้องใช้รถลาก
อันนั้นมัน เอาใส่ได้ไหมเอาใส่ได้อยู่
อันนี้อ่ะอันนี้เดี๋ยวไปเอาถุงขยะมาใส่อีกทีหนึ่ง
อ่าไปไป
มันจะไหวไหมเนี่ย
อ้าวหมด
มัน
นาย
เดี๋ยวไปทางไหน
อุ้ยมัน ไป
มันไหวไหมอ่ะ
ไปไม่ได้เลยตัวนี้
ไปทางเดิมไม่ได้เหรอ
ระวังนะฮะตีลังกาพอดีเลยฮะ
อ่ะทุกคนนะฮะคอยดูนะฮะว่าจะไปไหวหรือว่าไม่ไหวนะฮะ
ไปจะไปไหวหรือเปล่า
มันจะตีลังกาหรือเปล่าพี่
อ้าวจับด้วยนะเผื่อมันคว่ำ
เอาแล้วนะคะ
ดูนะฮะ เป็นการทิ้งขยะนะ
รูปแบบใหม่
รูปแบบใหม่ของยูทูบเบอร์ทิ้งขยะนะคะ
ผมว่ามันไม่ไหวผมสงสารรถอะ
รถไป
ผมสงสารรถคุณนะ
รถมันไปแต่ว่าไอ้ที่มันจะตีลังกา
<laughs> นี่นะวิธีการไปทิ้งขยะ นะคะของนายโพธิ
มามามา
เมื่อเช้าแอดแอนไปทิ้งแล้วนะคะโดยใช้น้ำส้มนะคะ ระวังตีลังกา
อ่ะน้อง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 เบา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 ฮะ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปมาหิ้วไปดีกว่า
นายพี่สงสารน้องนะเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนใจหิ้วไปดีกว่านะครับ
ได้ได้ได้ไปได้ไป
อ้าวไม่ยอมนะเจ้าของรถไม่ยอมนะ
ไม่ยอมนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ไปจนได้ <laughs> เดี๋ยวมันจะตีลังกา
เก็บรอบสองแน่ๆเลย
ที่ทิ้งขยะนะฮะจะอยู่ท้ายหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะฮะ
ไหนไหน
หมู่บ้านสวนยางนะฮะอยู่ด้านหลังสุดเลยนะครับ นะฮะแต่เราจะขออนุญาตนะฮะไม่ถ่ายตรง
เราเราถ่ายเราถ่ายแค่ตอนอันนี้พอ
ตรงที่ทิ้งเนาะจะได้ไม่มีประเด็นดราม่านะครับ
เดี๋ยวมีดราม่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าบอกให้ทราบว่าตรงหลังบ้านคุณพอลลี่ได้ขุด บ่อขยะนะฮะ
ค่ะใช่แล้ว
ใหญ่มากไว้นะครับ
เขาจ้างคนขุดตั้งสองพัน
อ๋อเหรอ
ใช่ขุดไว้
อ๋อ
จ้างคนขุดเรียบร้อยไว้ให้ยูทูบเบอร์ไปทิ้งขยะ
อืม อ๋อ
คุณพอลลี่จ้างเขาขุด
ครับ
บ่อไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่ฮะนี่ก็คือหมู่บ้านยูทูบเบอร์สวนยางวิลเลจนี่นะฮะ
อ่า
เราจะไม่ตามไปแล้วนะ
ครับผม
หันหันกล้องมามามาถ่ายข้างหน้าก็ได้
ครับ
เออ
อ่าตอนนี้ถ่ายขยะอยู่ไม่เป็นไร
ครับผม
จอแค่ตรงขยะอ่ะ
อืม
มันคว่ำไหมมันคว่ำไหม
ไม่คว่ำไม่คว่ำ
คือเราลุ้นว่ามันจะตีลังกาไหมแค่นั้น ไม่ลุ้นอะไรหรอกงานเนี้ยน่ะลุ้นแค่ไอ้
<laughs>
ไอ้ไอ้เนี่ยมันจะตีลังกาไหมน่ะ ก็ลุ้นอยู่แค่นั้นแหละ เออเรื่องอื่นนะเราไม่ลุ้นไง โอเคค่ะมาถึงหลุมบ่อ
อ่า
ของขยะเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะทำการทิ้งขยะนะครับ ในบ่อขยะเนาะ เพื่อให้ภาพออกไปไม่
โอ้โหมาจนได้เลยครับเอฟซีทุกท่าน
อ่าไม่ดูน่าเกลียดเกินไปนะเราจะไม่ถ่ายบ่อขยะนะฮะ
อ่ะถือให้ผมด้วยเอาแค่
เออ
ครับผม
ตรงนี้นะ
อ่าเราจะทิ้งขยะกันนะฮะ
นี่นะคะอ่ะนายโพธิไปจัดการแล้วนะคะ
ตรงนี้นะฮะจะอยู่ท้ายสวนยางนะครับ
นายโพธิไปจัดการแล้วตอนนี้
อยู่ท้ายสวนยางหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะฮะเป็นบ่อขยะนะฮะทุกคนนะครับ
นี่นะคะมาถึงที่นะคะเนี่ยด้วยรถนายโพธิ
แล้วก็จะมีการเผานะฮะ ทิ้งนะฮะเป็นระยะระยะตามความเหมาะสมนะครับ ใครที่นะฮะ
เราลุ้นนะคะว่าไอ้ถังเนี่ย
ใครที่เคยสอบถามนะว่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะ
มันจะตีลังกาไหมไม่ไม่ตีลังกานะคะ
ยูทูบเบอร์ทิ้งขยะที่ไหนนะก็ขอแจ้งให้ทราบดังนี้นะครับว่าเรามีที่ทิ้งขยะนะฮะ
โอ้ขยะของนายโพธิก็
อยู่ท้ายหมู่บ้านนะฮะในที่ของ
นะคะเหลือเชื่อจริงๆ
นี่นะของคุณพอลลี่ตรงนี้นะฮะสวนยางนะครับ ตอนนี้เราทิ้งขยะเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไป
เรียบร้อยแล้วนะคะไป
เราก็กลับ
ครับผม
แล้วต่อไปใครจะนั่งมันว่าง
เอาซัม อ่ะดูสภาพแล้ว
ยายสมอน
สมอน ยายสมอน
ยายสมอน
ยายสมอนนั่ง
นั่งเพราะเดิน
ไปนั่ง
เลย
มาเหนื่อยแล้ว
เร็ว
ยายสมอนแก่
ยายสมอน
นั่งไม่
แล้วอายุเยอะ
แกเดินเหนื่อยแล้วอายุ
ไม่
นั่งดีกว่า
มาก
สกปรกนั่งบนนี้เลย
นั่งนั่งนั่ง
นั่งถังขยะนี่เลยนี่
ไม่
นั่งเลยนั่งเลย
นี่เข้าไปเลย
สกปรกนั่งบนนี้เลย
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
กลัวหงายเงือบ
ไม่เลอะไม่เลอะไม่เลอะ
ไม่เลอะไม่เลอะ
กลัวกลัวได้พายายไปโรงพยาบาลไม่เอานะคะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
นะคะคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ